สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเด้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมวันนี้เข้าสวนเหมือนเดิมนั่นเองนี่มาดูผลผลิตที่เราปลูกไว้กันนั่นเองเด้อ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนี่เขาบอกเลย ออกดอกเรียบร้อย เอาไว้สำหรับตำน้ำพริกกะปิหรือทำกับข้าวในครัวเรือนบ้านเรานั่นเองเด้อ นี่ก็ปลูกไว้น้อง ดกมาก น้องกำลัง นี่ติดลูกอ่อนแล้วนี่เห็นไหม อีกสักพักเราก็จะมีพริกขี้หนูสวน ไว้ บริโภคในครัวเรือนของเราไว้ทำกับข้าวในบ้านนั่นเองเด้อส่วนด้านล่างเนี่ยก็หว่านไว้เป็นพริกเหลืองนี่พริกเหลืองน้องก็กำลัง แตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วนี่แถบนี้น้องก็จะเต็มไปด้วยพริกเหลือง ส่วนฝั่งนี้หันมาทางขวามือ ก็จะเป็นใบยี่หร่านี่ สำหรับเอาไว้ผัดชาผัดกะเพราในบ้านเรานั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นมะเขือพวงมะแข้งนั่นเองนี่ ตรงนี้ก็ต้นดอกแคดอกแคเตี้ยนั่นเองเด้อ นี่หันมาทางขวาอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นนี่ แตงกวาสำหรับแตงกวาแตงร้านแตงร้านไม่ใช่แตงกวาไม่ใช่แตงร้าน นี่ น้องก็ แทงยอดอ่อนขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหมอันนี้คือของแตงกวาที่เราปลูกไว้5กระถางนั่นเอง5แถวนี่เห็นไหม น้องก็นี่ ออกมาแล้วนี่เรียบร้อยอีกประมาณสัก10 กว่าวัน น้องก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง หันมาทางนี้ก็นี่ เป็นผักแพรวหรือผักไผ่ฝั่งนี้ก็ผักชีใบเลื่อยน้องกำลังขึ้นนั่นเอง นี่อันนี้ก็จะเป็นหอมเปรย์เอ้ยสะระแหน่หอมเปรย์ผ่านมาแล้วนี่ ไทอุดรปลูกสะระแหน่รอบนี้ได้สวยงามมากเลยเห็นไหมน้องกำลังเลื้อยแสดงว่า น้องน่าจะชอบอากาศอันนี้ขึ้นช่ายนี่เห็นไหม แนวนี้ก็จะเป็นกะเพรา ใบกะเพรานั่นเองที่เราลงไว้ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นยอดคะน้านั่นเองคะน้าเตี้ยคะน้าอ่อนแล้วแต่ น้องจะขึ้นนั่นเองเด้อ นี่หันมาทางนี้ก็นี่ อันนี้ก็ ต้นผักติ้วนี่ติ้วขาวหรือแต้วขาวที่เราปักชำเลี้ยงไว้นั่นเองนี่เลี้ยงได้ประมาณ10 กว่าวันแล้วนี่น้องก็แทงยอดขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหมนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมมะม่วง เบาปลูกไว้ในครัวเรือนของเรานั่นเอง นี่ ส่วนแนวนี้ก็จะเป็นแนวของต้นหอมที่เราเพิ่งลงไว้เมื่อเช้าเราต้องหาอะไรมาทับไว้ก่อนเพราะว่า เพิ่งปลูกไปเมื่อตอนเช้านั่นเอง นี่ ฝั่งนี้ก็มะนาว แป้นลำไพ ซึ่งเราปลูกไว้นั่นเองตอนนี้เราก็จะพยายามหาน้องมาเพิ่มอีกหรือไม่ก็ให้น้องแข็งแรงเราก็จะมาตอน กิ่งทาบกิ่งของน้องนั่นเองไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าแต่ก็อยากขยายพันธุ์น้องนั่นเอง นี่ พระเอกของเราอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมพี่ๆทุกท่านนี่ อันนี้คือเศษไม้เหลือๆ เศษไม้ที่มันเหลือใช้นี่ เราก็จะเอามาทำเป็นแบบนี้ดูตัวอย่างให้เห็น นี่ ด้านในก็จะเป็นกระถางนี่กระถางที่มันแตกๆปุ๊บปิ๊ปุ๊บปิ๊ นี่ เราก็จะเอามาเอาไว้สำหรับปลูกแตงร้านนั่นเองเพราะแตงร้านลูกใหญ่ๆนี่น้องก็จะขึ้น ตามนี้เลยเราก็จะทยอยทำปลูกถั่วปลูกแตงปลูก ทุกอย่างที่เราอยากกินนี่ให้มันเป็นตลาดสดหลังบ้านเราเดินเข้ามาก็จะมีทุกอย่าง ในสวนของเรานั่นเองเด้อนี่ เห็นไหมนี่ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ สองฝั่งซ้ายขวาประกบกันนี่เห็นไหม ลักษณะก็จะเป็นเหมือนจั่วนั่นเอง แหลมๆน้องขึ้น ทางขวาทางซ้ายเลื้อยขึ้นมาลูกออกทางนี้ข้างในสามารถเก็บได้ง่ายนั่นเองเด้อ นี่เห็นไหม นี่แหละคือสวน บ้านเรา ซุปเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆตลาดสดของเรานั่นเอง มีทุกอย่างมีกะเพรามีโหระพาเข้ามาสามารถ เก็บไปประกอบอาหารได้นั่นเองเด้อ ส่วนนี้ก็เป็นใบแมงลักผักอีตูบ้านเฮานั่นแหละ นี่ก็จะหาผักชี มาหว่านไว้ ผักชีลาวนั่นเองเผื่ออยากใส่แกงอ่อมนี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกแคดอกแคเตี้ย ดอกแคนี้ก็ประมาณ สูงเลยหัวเข่าน้องก็จะให้ผลผลิตสามารถเก็บไปประกอบอาหารได้เลย สำหรับต้นดอกแคเตี้ยนั่นเอง โอเคขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับนี่เห็นไหม สะเดาก็มีผักกระเดาก็มี นี่มีทุกอย่างนั่นเอง โอเคขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อไปแล้ว